สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกัน อี พี ที่สองร้อยยี่สิบสามนะคะพี่ กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง นะคะพี่ สแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะพี่ วันนี้มาชม อี พี ที่สองร้อยยี่สิบสาม นะคะพี่ รายการที่หนึ่งนะคะ วันนี้มาชมสมเด็จก่อนเลยนะคะพี่ รายการที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะคะพี่ รายการนี้รายการหนึ่งร้อยนะคะ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ นี่น้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะพี่ น้องขอแจ้งไว้ณที่นี้ก่อนนะคะ นี่นะคะพี่ น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะพี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นจอบเล็กนะคะพี่สองหน้านะคะ นี่นะคะพี่ วันนี้น้องได้รู้สึกจะได้มาสององค์นะคะ น้องเห็นแปลกน้องเลยเอามานะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆกันเลยนะพี่ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ปกโพนะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มกอนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆกันเลย นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ข้างหลังเป็นหลังยันนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อค้ามนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ ยันเต็มยันชัดเลยนะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า หลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะพี่ นี่นะคะ เป็นเนื้อผงนะพี่ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ อันนี้น้องลืมชื่อของหลวงพ่อนะ แต่ทรงเหมือนหลวง เหมือนหลวงพ่อปานเลยนะพี่ เขาเรียกอีกอย่างนึงอะไรนะน้องก็ลืม เดี๋ยวน้องจดไว้นะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่สิบนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า หลวงพ่อเงินนะคะพี่ พิมพ์นิยมนะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยนี่นะคะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะอันนี้จะเป็นจอบใหญ่นะคะพี่ นี่นะคะน้องได้เลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะพี่สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะอันนี้จะเป็นชินราชนะคะพี่ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยน้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะพี่วันนี้น้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะพี่ที่โอนยอดให้น้องนะคะขอให้พี่ๆทุกท่านเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะพี่กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะพี่ๆต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นอ่าซุ้มกอนะคะพี่ขนมเปี๊ยะนะคะนี่นะคะพี่ สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลยนี่นะคะพี่ชัดไหมคะ หน้าตาสมบูรณ์เลยนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลยวันนี้น้องได้มาหนึ่งองค์นะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่เก่าๆกันเลย ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะอันนี้จะเป็น อ่าหลวงพ่อเงินนะคะพี่พิมพ์นิยมนะคะนี่นะคะพี่ สวยๆเก่าๆกันเลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่นี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้องด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะอันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นขุนแผนนะคะพี่ นี่นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยน้องขอคนรับจริงโอนจริงนะพี่ องค์นี้เจาะปิดแล้วก็น้องต้องเอามาขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะเนี่ย นี่นะคะปิดแล้วไม่ยอมโอนนะคะพี่อันนี้จะเป็นพระขุนแผนหลวงพ่อแหยมนะคะวัดดอนพุทรานครปฐมนะคะพี่ นี่นะคะสวยๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นี่นะคะอันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะน้องขอคุณพร้อมรับพร้อมโอนนะคะพี่ไม่ปิดพระกันเล่นนะคะ ไม่พร้อมเลื่อนผ่านไปก่อนเลยนะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะอันนี้จะเป็นซุ้มกอนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะอันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ปกโพนะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยสภาพสมบูรณ์นะคะนี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะอันนี้จะเป็น อ่าสังกัจจายนะคะพี่นี่เนื้อเก่าๆเลยนะคะพี่นี่นะคะ สังกัจจายหลวงพ่อเงินดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่มีเม็ดแร่ด้วยนะคะนี่นะคะพี่ สวยๆกันเลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่นี่สวยๆแบบนี้เลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะอันนี้จะเป็นจอบเล็กนะคะพี่แข้งตรงนะคะ นี่นะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่นี่นะคะ ชัดไหมคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะพี่เป็นพิมพ์กลางนะคะ เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยแต่ภาพสมบูรณ์นะคะพี่สวยๆกันเลยนะคะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะอันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะพี่นี่นะคะ สวยๆเลยสภาพสมบูรณ์เลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะอันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะอันนี้จะเป็นหลวงพ่อโตนะคะพี่วัดบางกระทิงนะคะ นี่นะคะพี่เนื้อสวยๆกันเลยนะคะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะพี่ช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่นี่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ชัดไหมคะเนี่ย สวยๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ นี่ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะอันนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่เคลือบนะคะ นี่นะคะพี่สวยสภาพสมบูรณ์ด้วยนะพี่นะนี่นะคะพี่ สวยๆกันเลย น้องก็ชอบองค์แปลกด้วยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปหน้าตุ๊กตาใหญ่นะคะพี่นี่นะคะเนื้อสวยๆเขียวๆแบบนี้เลยเขียวอมเหลืองเลยนะคะนี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะอันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะพี่ชอบองค์ไหนยังไงแคปรูปบอกเบอร์น้องมาให้ตรงนะคะพี่นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะอันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะพี่ นี่ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็น อ่าเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลย น้องได้เกาะเลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลยนะคะพี่ สวยๆกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ เอ้ยใช่ไหม เหรียญหลวงปู่ทวด นี่นะคะ ได้เลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลยนะคะพี่ อันนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่ทวด เลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่สวยๆแบบนี้เลย ดูให้เจ้าดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อไปนะคะ พิมพ์พิมพ์เล็กนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้เจ้าดูให้ถูกใจกันเลย เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆกันเลยนะคะ ใครชอบเนื้อไหนยังไงทักบอกน้องได้นะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลย สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลย นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆกันเลยนะคะพี่ สภาพสมบูรณ์นะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็น อ่า หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆก็เก่ากันเลยนะคะพี่ มีจานใต้ฐานด้วยนะคะ นี่นะคะพี่ น้องได้มาเก่าๆสวยๆกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะพี่ นี่นะคะ น้องได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ เม็ดไข่ปลาเต็มเลยนะคะ เนื้อเก่าๆกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะพี่ หน้าปีศูนย์ห้านะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็น อ่าสมเด็จนะคะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลย สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ด อันนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่ห้าสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตาสีชาย นี่นะคะ สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ใครชอบองค์ไหนยังไงทักบอกน้องได้นะคะพี่ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็น จอบใหญ่นะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะพี่ เลี่ยมเก่าแบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่ สวยๆแบบนี้เลย ฝังกระตุกข้างหลังนะคะ นี่นะคะพี่ เฉพาะกรอบก็คุ้มแล้วนะคะพี่ เฉพาะกรอบล่อไปร้อยแปดสิบสองร้อยแล้วนะคะ ได้พระฟรีเลย นี่นะคะพี่ อันนี้กรอบใหญ่มาก ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่ สวยๆเก่าๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่หกสิบนะคะ อันนี้จะเป็น ผงสุพรรณนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ นี่นะคะ เหรียญเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสองนะคะ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่หกสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ เป็นพิมพ์ตุ๊กตานะคะ นี่นะคะพี่ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่หกสิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ เนื้อสวยๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ น้องได้มาเลี่ยมแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่หกสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นจอบเล็กนะคะพี่ สองหน้านะคะ เนี่ยวันนี้น้องได้มาสององค์นะพี่ เผื่อใครชอบองค์ไหนนะคะพี่ เลือกชมได้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ นี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์แข้งติดนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ นี่นะคะหรือว่าเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้จอดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ ต่อไปรายการที่หกสิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อฟุ้งนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้จอดูให้ถูกใจกันเลย เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่เนื้อเก่าๆกันเลยนะคะ เนื้อเขียวอมเหลืองเลย นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบนะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มกอนะคะพี่ นี่ สวยๆกันเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้องด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสอง เจ็ด อ่า เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ด อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ เนื้อเก่าๆกันเลย นี่นะคะ ดูให้เจ้าดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสองนะคะพี่ อันนี้จะเป็นเหรียญนะคะพี่ น้องได้เหรียญเก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้เจ้าดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ สามชายนะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่ เนื้อสวยๆกันเลยนะคะ เนื้อเขียวอมเหลืองเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ เก่าๆสวยๆกันเลยนะคะพี่ สภาพสมบูรณ์นะคะพี่ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตาไอพิมพ์นิยมนะคะพี่ เนื้อสวยๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิม นี่นะคะพี่ เนื้อสวยๆกันเลยเก่าๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะพี่สวยๆเก่าๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่แปดสิบนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่แปดสิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลยนะคะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่แปดสิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินขี่ช้างนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็น อ่า หลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆกันเลยนะคะพี่ ได้เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่แปดสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า แม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะคะพี่ อันนี้จะเป็นแม่ชีนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า หลวงปู่สุขนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆอย่างนี้เลย มีรอยจานด้วยนะคะพี่ นี่ ต่อไปรายการที่แปดสิบแปดนะคะพี่ อันนี้จะเป็น อ่า หลวงพ่อเงินนะคะพี่ พิมพ์สร้อยสองวานนะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อสวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะคะ ไม่ชอบไม่เป็นไรเลื่อนผ่านน้องไปก่อนได้นะคะพี่ ต่อไปรายการที่เก้าสิบนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะพี่นะ ชอบองค์ไหนยังไงทักบอกน้องได้นะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบสองนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า นี่นะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ นี่นะคะ ได้เลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่แปดไอ้ที่เก้าสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ นี่นะคะ มีกิ่งด่างเพาะด้วยนะคะพี่ สวยๆเก่าๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่เก้าสิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องรางนะคะพี่ เครื่องบาทล้านนานะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆเก่าๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่เก้าสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ สวยๆกันเลย กิ่งด่างเพาะนะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินใบพุทรานะคะพี่ เห็นนะคะ นี่ชัดไหมคะพี่ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินใบพุทราห้วยเขนนะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆกันเลย ต่อไปรายการที่เก้าสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์อ่าสมเด็จนะคะ พิมพ์พิมพ์ใหญ่นะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อสวยๆเก่าๆกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นอ่าสมเด็จนะคะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ต่อไปรายการที่หนึ่งร้อยนะคะ รายการสุดท้ายนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ นี่นะคะพี่ นี่เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย มีเม็ดแร่ด้วยนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะพี่ นี่นะคะพี่ วันนี้น้องขอจบ อี พี ที่สองร้อยยี่สิบสามนะคะ ขอฝากไว้กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง นะคะพี่ สแกน คิว อาร์ Code ไปเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะพี่ วันนี้น้องขอจบ อี พี ที่สองร้อยยี่สิบสาม ไว้ณที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ